เสี่ยหมูเข้ามาเติมเต็มชีวิตฉัน อีกทั้งยังเพิ่มความอุ่นใจให้กับฉัน ด้วยพระเครื่องและของขลัง
พี่เป็นสายเหนียวจ้ะใส่ไปนะจ๊ะ
오늘은 그 말을 하기
และเขายังทำให้ฉันยิ้มและหัวเราะได้ตลอดเวลา
หวังว่าคงไม่ลืมบุญคุณนะ ในวันที่พี่ช่วยชีวิตไว้
เจอทวงกันแบบเนี้ย เอาไงดีอะ มันเสี่ยงกับอนาคตฉันไปเปล่า นี่ยังไม่นับเรื่องที่มีคนคอยจับตาดูชีวิตของเสี่ยหมูอยู่ตลอดเวลา สองคนนี้เจอกันทีไรทะเลาะกันได้ทุกเรื่อง
고백은 조금씩 상하잖아.
แต่แล้ว สิ่งที่ฉันไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
그 얘기 많이 해본 것 같아. 고백은 조금씩 상하
งานนี้ ฉันคงต้องคิดหนัก ฉันไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงอีกแล้ว
오
ฉันควรจะเลือกใครอะ
나
ระหว่างพี่จู
좀 다
เสี่ยหมู
르 게
เสี่ยชูนิด และอีกคนที่ฉันยังไม่เคยได้บอกคุณ ก็คือรักเก่าของฉัน พี่เขาหลงทางอยู่เมืองนอกมาหลายปี เป็นคุณ คุณจะเลือกใคร
ไม่ว่าคุณจะเลือกใคร เราขอให้คุณผ่านพ้นทุกความเสี่ยง ได้ผู้นำที่คิดถึงคุณก่อนตัวเองเสมอ คนที่คุณพึ่งพาได้ทั้งในยามปกติ และในยามวิกฤต คนที่เสียสละตัวเองเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีขึ้น ให้ทุกวันของคุณมีแต่รอยยิ้มและความสุข แต่ถ้าไม่อยากเสี่ยงไม่อยากลุ้นใช้ดีทุกสถานการณ์ อ่ะ นี่ คอมแพคเบรกผ่านการทดสอบด้วยมาตรฐานระดับสากล เบรกคุณภาพยอดขายอันดับหนึ่ง อย่าลืมเปลี่ยนเบรกครั้งต่อไปใช้ คอมแพคเบรกเท่านั้น โอ้ปรองดองกันสักที
ตรวจสอบรายชื่อผู้สมัคร สสเขตของท่าน ง่ายๆ ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โหวตหกสิบสอง ดอท คอม สแลช แคนดิเดต หรือคลิกที่ไบโอของ Taotubnoi เพียงแค่พิมพ์ แขวงหรือตำบล ตามที่อยู่ในทะเบียนบ้านของท่าน รายชื่อและเบอร์ของผู้สมัครก็จะขึ้นมาทันที และอย่าลืมกาสองสองให้ลุงตู่พรรครวมไทยสร้างชาติทั้งสองใบนะครับ